คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องข่าวสารจากการยางแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้เนี่ยจะพาไปดูบรรยากาศประธานการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมสวนยางอารยะเกษตร ที่ศูนย์วิจัยยางจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เดินหน้าที่จะวางรากฐาน กลุ่มสหกรณ์เตรียมจะวางแผนขับเคลื่อนการค้ายางพาราทั้งระบบภายใต้กฎระเบียบ EUDR ส่วนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามข่าวกันต่อค่ะ
การยางแห่งประเทศไทยหรือกยทนำโดยดร.เพิกเลิศวังพงศ์ประธานกรรมการกยทลงพื้นที่ศูนย์วิจัยยางบุรีรัมย์ชมสวนยางอารยเกษตรต้นแบบโดยได้มอบพันธุ์กบและผลผลิตจากสวนให้นักเรียนโรงเรียนบ้านกระทุ่มเพื่อปลูกฝังความสำเร็จจากการทำสวนยางแบบอารยเกษตรแก่เยาวชน จากนั้นได้เดินทางไปยังสหกรณ์ชาวสวนยางติดตามการซื้อขายยาง EUDR ในพื้นที่พร้อมรับฟังความเห็นจากกลุ่มสหกรณ์เพื่อเตรียมแผนเดินหน้าขับเคลื่อนยางไทยตามกฎ EUDR
EUDR เนี่ยเป็นเรื่องของมาตรการที่ยุโรปเขากำหนดขึ้นนะครับ ประเทศไทยได้จัดอันดับเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำที่จะทำผิดกฎหมาย ปีนี้การยางมีความพร้อมที่จะยกระดับขึ้น ทั้งเรื่องของตลาดซื้อขายยาง เรื่องของระบบบริหารจัดการหลังบ้าน การออกเอกสาร เรื่องการให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยตอบรับเรื่องนี้ เรื่องพวกนี้พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปข้างหน้าร่วมกับพี่น้องเกษตรกรด้วย